อันนี้เขาเว้นไว้พยาบาลนะครับ นี้ ปฏิบัติหน้าที่ เวรพยาบาลประจำวัน ที่ผาหมออีแดงเขาพระวิหาร บรรยากาศ ช่วงนี้กำลัง ทะเลหมอกนักท่องเที่ยวก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ แต่เป็นเสาร์อาทิตย์น่า จะ นักท่องเที่ยวเยอะ บรรยากาศดีครับ อีกหนึ่งภารกิจของ ตำรวจตระเวนชายแดน ที่มาประจำอยู่ตรงนี้ของตชด.ภาค 2ครับ บรรยากาศก็ นี้เริ่มสายแล้วไม่มีหมอกแล้วนะครับ ถ้ามาเช้าๆประมาณ ตีห้า ตีห้าครึ่งแบบนี้ครับ ตีห้าครึ่งจะมีหมอกลง จุดชมวิว นี่ครับ ดูนะครับ ที่เห็นไกลๆนู้นก็คือ สระน้ำที่เอาหินมาทำปราสาทเขาพระวิหารนะครับ พาไปชม โลโก้ ของ ที่นี่นะฮะเขา พระวิหาร ต้องมีผาหมออีแดง ครับไปเรื่อยๆครับ นะครับ จะ มาทุกครั้งนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งถ่าย ภาพเป็นที่ระลึกตรงนี้นะฮะ ภาพ อีกหนึ่งที่นะฮะ นี่คืออีกหนึ่งที่นะครับ ที่เขา ผาหมออีแดง มุมภาพจะไม่ได้กล้องไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นี่ครับ เชิญนะครับเชิญมาเที่ยวกันนะครับเชิญมาเที่ยวกัน